มาจ้า นี่ผู้สาวขาเลาะพามาเก็บสตรอเบอรี่ป่าจ้า โอ๊ย เกิดเองตามธรรมชาติจ้าหม้องนี้ แล้วก็อยู่เนินภูเขาจ้า อุ้ยหลายคักเอ๊ะน้ำปักข้อย อืมโอ้ย มักอีหลีจ้ะมักหน้าร้อนของสวีเดนนี่ ผลหมากรากไม้นี่หากินง่ายจ้ะหาเก็บง่าย เพี้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิส่องให้เห็นชัดๆทางก็เอียงเอียงจ้ะอืมพู้นน่ะ อันสตรอเบอรี่ป่าสิบ่หน่วยใหญ่เดะจ้ะ เพิ่นสิหน่วยน้อยน้อยแหมค่ะ ส่ำหมาก อ่า บลูเบอร์รี่เนาะจ้ะ บลูเบอร์รี่หมาก อ่า บลูเบอร์รี่พันธุ์อเมริกันแหมจ้ะนี่ เพิ่นสิหน่วยบ่ใหญ่จ้ะ เพี้ย อื้อพู้นน่ะ หลายอยู่เดะจ้ะนี่ ปีนี้ได้เก็บเร็วคักจ้า เพี้ย โอ๊ย เอ๊ะ น้ำเกาะ เพี้ย อยู่เทิงภูเขาจ้านี่ ปื๊ดพู้นน่ะ เห็นบ่จ้า เพี้ย หลายคักจ้า นี่จ้า สตรอเบอรี่ป่า หลายคักอีหลีจ้า สมกับที่ดอกเพิ่นดกอยู่ดอกค่ะ โอ้ ปีนี้นี่ออนซอนแรงจ้านี่ ผลไม้ป่าสวีเดนนี่ โอ๊ย หลายคักจ้า เพี้ย โพดโพเด้อจ้าตัวนี้ พู้นน่ะ